สนับสนุนโดย True d t a c 5G ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ครับ Insight เจาะข่าวค่ำนะครับ กับโบทสิริโรธครับ ฝากคุณผู้ชมนะสแกน QR Code ที่เห็นด้านล่างเพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง SMS ได้เหมือนเดิม และติดตามเราสดๆ ผ่านทาง True Visions Now ในแอปพลิเคชัน True ID และทุกแพลตฟอร์มตรงนี้นะ ไปติดตามกันไว้นะครับ มาดูที่ประเด็นแรกกันเลยนะสำหรับเรื่องที่ต้องออกมาเตือนกันสำหรับคุณบาส ภาณุภัทร์นะหรือว่าคุณบาส Better Weather หรือบางคนตอนนี้รู้จักในนามของบาสโกเวนโกฮะที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการไปเที่ยวต่างประเทศ เที่ยวในประเทศไทยอะไรก็ตาม ออกมาเตือนว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพนะที่ให้จองโรงแรมผ่านทางเพจต่างๆ ซึ่งเพจเนี่ยก็เป็นเพจที่แบบบางคนไปซื้อมา มีผู้ติดตามแบบหลักพันหลักร้อยหลักหมื่นก็มี แล้วก็มาถามว่าเฮ้ยจองโรงแรมเนี่ยในโปรโมชั่นที่ดีกว่าให้โอนเงินไปให้แบบนี้นะก็ออกมาเตือนเรื่องนี้ให้ฟังกันครับ สายเที่ยวนะต้องดูดีๆเลยนะครับ ออกมาโพสต์เตือนภัยนะฮะสำหรับบาส ภาณุภัทร์หรือว่าบาสโกเวนโกครับอดีตมือกีตาร์ของ Better Weather นั่นเองครับหลังมิจฉาชีพเนี่ยทำเพจโรงแรมปลอมแบบว่าระบาดหนักมากในไทยเราครับ โดยบาสได้โพสต์ผ่านเพจโกเวนโกเลยนะฮะซึ่งเป็นทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ โดยโพสต์ระบุว่า เตือนภัยตอนนี้ในไทยเพจโรงแรมที่พักปลอมระบาดหนักมาก มีคนโอนเงินให้มิจฉาชีพเยอะมากครับ และยังไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ด้วยบางคนเนี่ยไม่เคยได้ติดตามเรื่องนี้เลย อีกทั้งในคอมเมนต์ยังได้บอกอีกว่าเนื่องจากเพจปลอมทำง่ายมาก สามารถไปเซฟรูปจากเพจโรงแรมที่พักมาลงทำทุกอย่างเหมือนเพจจริงทั้งหมด เพียงแต่ชื่อบัญชีคนที่โอนเงินเนี่ยไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะที่พักยอดนิยมนะที่ต้องจองผ่านเพจหรือ inbox มีบางคนที่ไปถึงที่พักแล้วนะโอ้โห ปรากฏว่าจองเพจปลอมไปคือไปถึงที่แล้วไม่มีที่พักให้ และที่สำคัญพวกนี้ชอบเอาโปรโมชั่นมาล่อ ราคาถูกกว่าจองกับที่พักจริง ฝากเพื่อนๆเนี่ยแชร์หรือกระจายข่าวด้วยครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กัน เวลาจะจองต้องเช็คให้ชัวร์ว่าเพจจริงหรือเปล่า อย่าปล่อยให้มิจฉาชีพมาทำลายอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประเทศเรา ใครเคยเจอเคสแบบนี้ช่วยบอกกันหน่อยนะครับว่าเคยเจอที่ปลอมที่ไหนบ้างพักของที่ไหนนะฮะทุกคนจะได้ระวังกัน วันก่อนเนี่ยผมกำลังหาที่พักของภูทับเบิก ปรากฏว่ามีคนโอนเพจปลอมเยอะมาก แต่เรื่องนี้กลับกลายเป็นว่าคนเนี่ยไม่ค่อยรู้กัน และผมไม่แน่ใจว่าใครออกมาจัดการเรื่องนี้หรือยัง จึงขออนุญาตเป็นกระบอกเสียงแจ้งเตือน เนื่องจากคิดว่ายังไม่ค่อยมีคนรู้สักเท่าไหร่ เพจปลอมเนี่ยบางเพจมีผู้ติดตามเป็นหลักพันก็มีนะครับ พวกนี้อาจจะไปซื้อเพจมา แล้วก็เอามาเปลี่ยนทีหลังถ้าจองผ่านเอเจนต์ของจริงหมดนะครับ ก็คือประเด็นในไทยเราเนี่ยมีที่พักเยอะมาก ที่อาจจะจองผ่านเอเจนต์ไม่ได้ก็เลยต้องจองผ่านตรงกับเพจเลยนะครับ อีกทั้งก็จะมีแชร์วิธีการสังเกตเพจปลอมด้วยครับ บอกเบื้องต้นนะ ให้ดูวิธีตามนี้ก็คือให้กดเลือก about นะแล้วก็ไปที่ page transparency Transparency ครับขออภัย จุดสังเกตแรกเพจมิจฉาชีพเนี่ยมักจะมีแอดมินในประเทศเพื่อนบ้าน และเปิดเพจใหม่หรือเปลี่ยนชื่อมาจากธุรกิจอื่นๆครับ ก็ก่อนโอนนะฮะก็เอาหลักๆเลยคือเอาชื่อบัญชีเนี่ยไป search หาก่อนเลยว่าติดแบบว่า blacklist หรือเปล่าสำหรับคนที่แบบมีมิจฉาชีพการโกงเงินต่างๆอันนั้นก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับดูดีๆแล้วกันนะฮะมาที่อีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องฮาๆที่น่ารักดีเมื่อวานเห็นคลิปพอดีเลยใน IG Story ของพี่โก้วศินที่ได้มีการลงเบื้องหลังกองถ่าย แต่ไม่ได้เป็นการซ้อมบทละครใดๆนะเป็นการเล่น triceps หลังแขนนะทำไมต้องเล่น triceps ด้วยไปดูกันครับ เกิดอะไรขึ้นในกองเนี่ยดูกันนะฮะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่างพักกองนะครับ เมื่อหนุ่มโก้วศินครับต้องมาเจอกับนักแสดงสาวสวยผู้รักการออกกำลังกาย อย่างเบเบ้ธัญชนกครับที่กองถ่ายละครนะฮะ และถ้าหากพูดถึงวงการเบเบ้หลายคนก็ต้องตอบว่าเป็นวงการที่เข้าแล้วออกเลยนะฮะ โดยล่าสุดครับหนุ่มโก้วศินได้โพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักนะฮะปนฮาด้วย ระหว่างพักกองกับแคปชั่นแซวสาวเบเบ้ครับ นี่เลยภาพนี้เนาะบอกว่าการปรากฏตัวของ This is Bebe ในกองถ่ายอย่าหวังจะได้นอนสบายๆ ด้านสาวเบเบ้ก็ได้มาคอมเมนต์ ต่อนะครับบอกว่าไปถ่ายละครก็ไม่ใช่นะแต่ว่าไป train นักแสดงนี่เลยเล่น triceps กับเก้าอี้นะฮะและโก้ก็ได้มาตอบคอมเมนต์เบเบ้ว่ามาบ่อยๆครับ ทุกคนต้องการ งานนี้ทำเอาแฟนๆฮากันกระจายเลยครับ
ยังไม่ครบเซตเลยนะคะ ยังไม่ครบเซตพี่เบเบ้ เลย
Fit routine ในชีวิตจริงครับผม Fit routine คืออะไร
เนี่ยเมื่อวานดูคลิปนี้อยู่ตลกมากเลยบอก <laughs> มีเบเบ้ในกองคือทุกคนไม่ได้พัก ทุกคนต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันก็เป็นคอนเทนต์ที่น่ารักดีนะครับ มาที่อีกหนึ่งเรื่องครับหลายๆคนนี่ลุ้นตามๆกันเลยนะสำหรับแม่แอฟ ทักษอรครับก็ตอนนี้ก็ออกมาบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้โสดแล้ว พอถามแม่แอฟแม่แอฟก็ไม่ได้บอกอะไรก็เลยไปถามน้องปีใหม่ซะหน่อยครับ เรียกว่าถูกจับตามองไม่น้อยเลยสำหรับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของแอฟ ทักษอรครับหลังเจ้าตัวออกมายอมรับว่าตอนนี้ไม่ได้โสดแบบ 100% นะจนหลายคนอยากรู้ว่ารักใหม่ของแม่แอฟเนี่ยเป็นใครจะใช่คนที่แฟนๆจิ้นกันหรือเปล่าล่าสุดใน Instagram นะของโพลิพัสจัดให้ก็ได้ออกมาเผยคลิปที่มาดามแป้งนวลพันธ์แอบถามกับน้องปีใหม่ครับถึงเรื่องราวของหนุ่มคนใหม่ของแม่แอฟซึ่งน้องปีใหม่ก็ตอบแบบไม่มีกั๊กเลยฮะบอกว่ามีหลายคนทุกคนใจดีมากเขาเป็นคนคล้ายๆกับหมามีและเมื่อมาดามแป้งถามว่าทุกคนใจดีกับปีใหม่ใช่ไหมน้องปีใหม่ก็บอกว่าใช่ค่ะใจดีมากงานนี้ทำเอามาดามแป้งถึงกับบอกให้น้องปีใหม่เนี่ย DM มาบอกชื่อหน่อยขณะที่แม่แอฟก็ยิ้มเขินไม่ไหวจนหลายคนแซวบอกว่าพูดชื่อออกมาเลยลูกนะฮะด้านแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยบอกน้องปีคือความหวังของ FC ที่รอลุ้นอยู่นะคะ รักน้องปีใหม่ น้องเป็นเด็กที่มีทัศนคติบวกมากๆ พี่แอฟเนี่ยเลี้ยงน้องมาอย่างดีเลย เข้าใจความเป็นธรรมชาติของชีวิตได้ดี พี่แอฟคือแบบอย่างที่ดีในหลาย ๆ เรื่องเลย ยังไงนะ น้องปีใหม่เนี่ยคือความหวังของหมู่บ้านเลยนะจ๊ะ ไม่รู้ว่างานนี้จะมีหลุดปากออกมาหรือเปล่าว่าใช่คนคนนั้นหรือเปล่านะครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องฮะสำหรับคู่รักที่ว่ารุ่นใหญ่แล้วก็ว่าได้กัปตันภูธเนศและก็คุณเอ้ก บุษกรนั่นเองล่าสุดก็ควงคู่กันนะฮะไปสวีทหวานกันเพราะว่าแต่งงานครบรอบ7ปีแต่งานนี้ครับสถานที่ outdoor ซะหน่อยจะเป็นที่ไหนไปดูกันครับ แชร์โมเมนต์น่ารักให้เห็นอยู่ตลอดเลยนะฮะสำหรับครอบครัวพระเอกรุ่นใหญ่กัปตันภูธเนศกับภรรยาสาวคนสวยเอก บุษกรครับมักจะมีภาพความสุขพาน้องดินลูกชายสุดที่รักเนี่ยไปเที่ยวพักผ่อนและทำกิจกรรมทำให้เห็นพัฒนาการของลูกชายเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับล่าสุดใน Instagram ส่วนตัวของเอกได้โพสต์คลิปควงสามีไปทานก๋วยเตี๋ยวข้างทางร้านโปรดนะฮะพร้อมเขียนแคปชั่นครบรอบแต่งงาน7ปีสามีพามาดินเนอร์บรรยากาศแบบ outdoor ไม่ไหวแล้วก็แท็กไปที่คุณกัปตันด้วยนะบอกว่าชีวิตคู่จะได้ยืนยาวเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวพี่เขาว่าแบบนั้นสุขสันต์วันเกิดนะคะอยากให้พี่ตันเนี่ยทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างเพื่อนๆของพี่กัปตันก็ชวนเขาไปเที่ยวได้นะเอกไฟเขียวค่ะท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการรวมทั้งแฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ครับ นี่แหละน่ารักดีเนาะแบบว่าหาร้านที่เราชอบไม่จำเป็นต้องเป็นแบบว่า fine dining หรือว่าร้านหรูตลอดเวลาเนี่ยแหละก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสุดยอดแล้วนะฮะก็ขอให้รักกันไปนานๆตลอดชีวิตเลยนะครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับคุณแก๊ปชนกสุดากันบ้างครับสาวคนนี้ก็เรียกว่าถูกคุณไอซ์เนี่ยขอแต่งงานเมื่อประมาณปีที่แล้วประมาณพฤศจิกายนปี 65 นะฮะล่าสุดเธอก็ได้มีการลงภาพพรีเวดดิ้งให้ดูกันครับ ใกล้แล้วนะครับหวานๆเลยนะฮะก่อนวิวาห์สำหรับว่าที่เจ้าสาวแก๊ปชนกสุดาครับที่ถูกไอซ์แฟนหนุ่มขอแต่งงานเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2565 หรือปีที่ผ่านมานี่เอง ตอนนี้ครับแก๊ปชนกสุดาก็ได้ควงไอซ์เนี่ยเดินสายแจกการ์ดแต่งงานให้กับผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงบ้างแล้ว และเมื่อเข้าไปส่องใน Instagram ของเธอครับแก๊ปก็ได้ทยอยลงภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานให้ได้เห็นกันแล้ว โดยภาพเซตนี้เนี่ยไปถ่ายกันที่ทะเลบอกเลยว่าโรแมนติกสุดๆ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ